เสียงคำรามในกระเพาะอาหารบ่งบอกว่าก่อนออกมายังไม่มีอะไรตกถึงท้อง ขับรถไปก็มองหาร้านอาหารข้างทาง สักพักใหญ่ๆ ตาก็ไปสะดุดกับร้านรถเข็นข้างทาง ป้ายร้านคุ้นๆ เป็นรถเข็นขายบะหมี่ชื่อดัง ผมจึงชะลอรถแล้วแอบเข้าข้างทาง ผมลงจากรถแล้วเดินมุ่งไปด้วยความหวังอันเต็มเปี่ยม พอเดินไปถึงก็สอดส่ายสายตามองหาที่ว่าง มีเพียงไม่กี่โต๊ะ ใช้พื้นที่บนฟุตบาทเป็นบริเวณร้าน พ่อค้าก็ทักพร้อมกับยิ้มให้อย่างเป็นมิตร กินหยังดีล่ะพระเอก พ่อค้าถาม มีหยังเป็นตาแซ่บแหน่ ผมถามกลับ แซ่บเบิดทุกอย่าง พ่อค้าบอก ห้วย แซ่บเบิดทุกอย่างก็เหลือแต่แนวบ่แซ่บตั๊วซะนะ ผมว่า ว้าย อย่าว่าจั่งซั้น พ่อค้าพูดพลางอมยิ้ม เว้าเล่น เว้าเล่น ผมพูดพลางหัวเราะเบาๆ แล้วบอกว่า เอาบะหมี่เกี๊ยวหมู น้ำถ้วยหนึ่งครับ